สวัสดีครับวันนี้มาทำคลิปรีวิวนะครับว o นเว144นะครับจะรีวิวว่านะครับรถใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็อะไรเป็นอะไรบ้างนะครับเดินดูร,บรอบๆก่อนนะครับล้อเป็นล้อเดิมนะครับ ขอบ15ห้ามีฝาตบนะครับตัวนี้หน้านี้นะครับมันจะมีหนึ่งสี่สมันจะมีสามหน้านะครับหน้านี้จะเป็นหน้าหนึ่งสี่สี่อนะครับจุดสังเกตของปีลึกนะครับตั้งแต่6 8 6 9ดห้านะครับมันก็คือมือเปิดมันจะอยู่ข้างนอกแบบนี้นะครับ เป็นมือจับแบบนี้มือตู้กับข้าวนะไฟท้ายนะครับถ้าเป็นภาษาชาวบ้านที่เรียกเรียกกันก็ไฟท้ายไฟท้ายมะม่วงนะครับตรงนี้จะเป็นช่องเติมน้ำมันนะครับ โลโก้วันโวด้วยนะครับ okay. ดูข้างหลังครับอันนี้ถังน้ํามันจะเป็นถังน้ํามันของรุ่นอื่นนะครับเอามาใส่เป็นถังพลาสติกนะครับเอามาใส่ชั่วคราวเพราะว่าถังน้ํามันเดิมเป็นเหล็กนะครับแล้วก็กุกนะครับยังหายังหาอะไรไม่ได้นะครับ อันนี้ใส่ไว้สำรองก่อนเป็นถังพลาส,สติกนะครับก็ใช้งานได้ดีนะครับภายในครับภายในคันนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับจริงๆจะจริงๆแล้วรถคันนี้ตามตามรหัสตัวถังนะครับรถจะเป็นสีฟ้าน้ำทะเลนะครับข้างนอกนะครับ แต่ว่าคันนี้ก็ทําสีมาเป็นสีบอลทองนะครับกาบบันไดรุ่นหนึ่งสี่สี่จะเป็นอลูมิเนียมนะครับเมื่อหมุนกระจกนะครับแล้วก็อันนี้รถยุค6070จะมีที่เคี์บุหรี่ให้นะครับ พวงมาลายกระเช้านะครับตรงนี้เป็นแป้นกดแตรนะครับอันนี้เป็นปัดน้ำฝนนะครับโชกไฟหน้าอันนี้จะเป็นอเอาไว้ต่อจุดบุหรี่นะครับแล้วก็อันนี้เป็นสวิตช์พัดลมสวิตช์พัดลมเนี่ยเมื่อก่อนมันจะเป็นฮีเตอร์นะครับแต่ตอนนี้ไม่มีฮีเตอร์แล้วเกียร์นะครับเป็นสี่เกียร์นะครับ สเกตอนนี้ก็เป็นช่องเคเบรีบอรีกเด้วอันนี้วิทยุนะครับเอามาใส่ใหม่เป็นของคเรออนนะครับเป็นรุ่นเก่าเหมือนกันแต่ว่าฟังได้แต่ AM นะครับติดไว้ให้มันสวยงามเฉยๆนะครับตรงน,นี้จะเป็นเกะใส่ของนะครับ มีไฟนะครับตอนนี้จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับคือใครที่จะซื้อรุ่นนี้ไปขับนะครับต้องเข้าเกียร์ให้เป็นนะครับคือถ้าเท่าเกียร์ไม่เป็นคุณก็จะไม่ได้อยากได้รถคลาสสิกนะครับคุณก็ไม่ชอบเลยนะครับเพราะว่าเกียร์นะครับมันจะเข้า ถ้าซ้ายสุดซ้ายสุดปกตินะครับขึ้นไปมันจะเป็นหนึ่งว่างสองขวาสุดปกตินะครับเป็นสามลงมาก็จะเป็นสี่สามว่างสี่นะครับอนี้ว่างเกียร์มันจะก,กว้างๆแบบนี้ครับเกียร์ถอยเข้ายังไงนะครับเหยียบคัสต์นะครับ ถ้าเราดันมาซ้ายปกติเนี่ยมันจะเป็นหนึ่งเราต้องออกแรงนิดนึงนะครับนะฮะมันจะมีเซฟเกียร์อยู่ถ้าออกแรงนิดนึันจะเข้าจะกลายเป็นถอยครับแต่เวลาที่เราใช้เกียร์ถอยเสร็จแล้วเราต้องดันลงมาดันลงมาแล้วให้มันหลุดเซฟเกียร์นะครับเป็นเข้าเกียร์หนึ่งสองสามสี่ปกตินะครับอีกครั้งนึงนะครับดันซ้ายแล้วออกแรงอีกนิดหนึ่งนะครับมันจะเป็นเซฟเกียร์เข้าเป็นเกียร์ถอยแล้วดันขึ้นนะครับเป็นเกียร์ถอย ใช้งานเสร็จแล้วนะครับดันลงมาแล้วก็ปลดล็อกเนี่ยมันจะมีเสียงแก๊กนึงนะครับมันจะเป็นเคนหนึ่งปกติแค่นั้นเองนะครับแต่ถ้าไม่ศึกษาข้อมูลนะครับใช้ไม่เป็นนะครับไม่อยากขับขับซื้อไปเดี๋ยวก็ขายครับอันนี้คอนโซลหุ้มมาให้ใหม่แล้วนะครับอ่าอันนี้ไฟเก่งนะครับเดิมๆนะครับเปิดประตูก็ติดนะครับ เปิดประตูติดนะครับแต่จริงๆมันจะมีสวิตช์แต่ต้องซื้อตรงนี้ขามันหักไปแล้วมันอ่อนมากเลยนะครับผมก็เลยต่อไว้ให้มันเป็นสําหรับเปิดประตูให้มันติดเวลาปิดประตูนะเดี๋ยวปิดประตูนะครับก็ดับนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูเรื่องเครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องยนต์นะครับมือเปิดฝากระโปรงนะครับมือเปิดฝากระโปรงหรือว่าตรงจุดที่เปิดฝากระโปรงจะอยู่ด้านซ้ายนะครับเหตุผลที่มันอยู่ด้านซ้ายนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตัวนี้มันออกแบบมาเป็นพงมาไัยซ้ายนะครับมันก็เลยอยู่ด้านซ้ายนะครับ เรื่องของเครื่องยนต์นะครับอันนี้จะเป็นเพจเดิมนะครับของวันโว่หนึ่งสี่สี่มันจะระบุปีที่ผลิตนะครับตัวเนี่นะครับปีที่ผลิตก็คือหนึ่งเก้าหกเก้านะครับเก้าหกนี่เป็นโค้ดสีนะครับจริงๆมันจะเป็นสีฟ้าน้ําทะเลนะครับอันนี้ก็จะบอกเป็นพวกเครื่องยนต์ระบบเกียร์นะครับเครื่องยนต์วันโว่ตัวนี้นะครับรหัสนะครับ B20 นะครับ B20 ี่สิเป็นเสื้อเหล็กนะครับแล้วก็ฝาสูบเป็นเหล็กนะครับจุดระเบิดด้วยจานจ่ายระบบทองขาวนะครับระบบเชื้อเพลิงจะเป็นคาร์บูเรเตอร์นะครับเป็นคาร์บูเรเตอร์เดี่ยวนะครับ เป็นคาบูเรเตอร์เดี่ยวซึ่งจริงๆบล็อกนี้มันจะเป็นคาบูคู่นะครับเป็น 144S คาบูคู่แต่ว่าเจ้าของเดิมนะครับเขาถอดทิ้งไปแล้วก็ใส่เป็นแก๊สล้วนมาแล้วผมมาแปลงกลับเป็นคาบูเดี่ยวเพราะว่าหาคาบูคู่ที่สมบูรณ์ไม่ได้นะครับคาบูเดี่ยวก็จะสมบูรณ์แล้วก็ใช้งานง่ายกว่านะครับตัวนี้ก็จะเป็นม้เอลมเบรกนะครับม้อลมเบรก เหตุผลที่สากตรงนี้มันยาวนะครับเพราะว่าถ้ามันสั้นนะครับมันก็จะติดกับตรงช่วงมออกรองนะครับก็ก็เลยเออกแบบมาให้สากยาวแล้วก็จะมีหนึ่งสีสีถ้าเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาหน่อยนะครับจะมีตัวย้ายย้ายสากตรงเนี้ยเป็นกลไกนะครับเลาะไปฝั่งนู้นแล้วก็มออลมอยู่ฝั่งนู้นนะครับตัวนี้พงมาลัยเป็นพงมาลัยธรรมดานะครับ ถ้าใครไม่เคยขับรถโบราณรถคลาสสิกนะครับพคงมาลัยมันไม่ได้เบาไม่ได้นิ่มเหมือนรถใหม่นะครับพคงมาลัยจะหนักนิดนึงนะครับเวลาที่เราจอดอยู่กับที่เวลาที่เราจะออกตัวแต่ถ้าเกิดรถออกตัววิ่งไปแล้วนะครับมันก็เบานะครับวันนี้เป็นกระป๋องพักน้ำนะครับนี่เป็นหม้อน้ำหม้อน้ำจะมีเครื่องมือเปิดให้นะครับอยู่ในรถนะครับเอามือบิด อันนี้ก็ไม่ออกนะครับมันแน่นนะครับโ,โรโบบจ่ายเชื้อเพลิงนะครับเป็นปั๊ม AC นะครับเป็นใช้ระบบกลไกนะครับแนะนำให้เติมแต่95นะครับเพราะว่า91มันเป็นแก๊สโซฮอลมันเยอะนะครับมันจะเข้าไปกัดผ้ายางไดอะแฟรมนะครับผ้ายางลูกสูบนะครับ ของตัวลูกชักนะครับมันจะมียางพายางอยู่ตรงนี้นะครับมันจะกัดแล้วทําให้ยางบวมแล้วก็จะอายุสั้นลงนะครับนี่คอยนะครับของบอสนะครับคอยเดิมก็ไม่มีอะไรครับรถเก่าดูแลง่ายครับวาลนะครับเป็นวาลแบบกั้นกระทุงนะครับเป็นวาลก้านกระทุงก็ปรับแต่งง่ายครับปรับตั้งง่ายครับ แต่พานทัมมิง่งรุ่นนี้ไม่มีสยพานทัมมิ่งนะครับใช้เฟืองขับนะครับเป็นเฟืองขับอยู่ในชุดนี้นะครับเฟืองขับอยู่ในชุดนี้ก็อัตราการสิ้นเพลิงเชื้อเพลิงอยู่ประมาณที่7-8ถึงกิโลลิตรนะครับถ้าในเมืองก็56กกิโลลิตรนะครับ ตอนนี้นะครับพื้นยังไม่ได้ปลุกผมนะครับหรือออกเพื่อทําความสะอาดแล้วว่าผมเก่ามันขาดไปแล้วนะครับอันนี้จะเป็นตัวล็อกเข็มขัดนิรภัยนะครับเข็มขัดนิรภัยจะเก็บไว้ตรงนี้นะครับเนี่ยเขาจะมีที่เก็บนะครับมันไม่ได้ม้วนเหมือนรถใหม่นะครับจะมีที่เนีคล้องไว เป็นสายห้อยๆแบบนี้นะโอเคครับจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับใช้งานได้ปกปตินะครับเอาไว้ขับเล่นๆนะครับกินลมชิลๆนะครับแต่ก็ต้องคนที่เข้าใจรถคลาสสิกนะครับคนที่ไม่เข้าใจรถคลาสสิกไม่เคยเล่นรถเก่านะครับอย่าซื้อเลยครับขับรถใหม่ดีกว่านะครับ ซื้อไปแล้วมันจะหงุดหงิดรำคาญแล้วก็อาจจะทะเลกาะกับคนที่บ้านอีกนะครับเค okay, ขอบคุณครับ